สวัสดีค่ะ ก่อนที่ยายปานจะไปปลูกผักขะแยงนะคะยายปานจะมาอัปเดตน้ำหยดนะคะ ที่ยายปานทำเอาไว้
ค่ะ นี่นะคะ ดินเขาชุ่มชื้นตลอดเวลาเลย นี่ เห็นไหมคะ น้ำเขาก็ยุบลงไปแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเกิดเขาน้ำยุบลงไปแบบนี้นะคะ เราก็เติมน้ำดินชุ่มชื้นนะคะ การปลูกมะกรูดเอาไว้ไม่ได้ทำน้ำหยดให้เขาค่ะ ดินจะแห้งมากเลย นี่ ผิดกันเลยนะคะ ที่เราทำน้ำหยดกับที่เราไม่ทำ เขาแห้งแบบนี้นะคะยายปางก็จะเติมน้ำไปนะคะ แล้วเราก็ลดด้วยค่ะ เติมให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาล้นไปเลย ปลูกพริกเอาไว้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนนะคะ เราต้องอย่าให้ดินเขาแห้งค่ะ วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาปลูกผักขะแยงค่ะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ ใบเขาจะเขียวงามมากเลยนะคะ แล้วก็แตกยอดแตกกอใหญ่เลยค่ะ ทำยังไงนะคะ ให้ผักขะแยงของเราใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้นะคะ ยายปางก็มีอยู่สองกระถางค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะยายปางก็ปลูกรดน้ำปกติค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะยายปานไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็คือเอากระถางของเราลงไปในน้ำเลยค่ะ ก็คือแช่น้ำเอาไว้เลยนะคะ
ใบเขาจะเขียวงามมากเลย แล้วก็ใบเขาจะใหญ่ ยอดเขาก็จะอวบนะคะ อ่ะ ส่วนนี้เป็นผักชีล้อมค่ะ ที่เขาใส่ข้าวยำกันนะคะ หรือเป็นผักแหนมกับลาบนะคะ น้ำตกลาบ ส้มตำนะคะ ผักชีล้อมค่ะ ยายปางก็เอามาแช่น้ำเอาไว้เขากำลังแตกยอดยายปางก็จะได้ขยายพันธุ์เขาค่ะ ยายปางก็เอามาแช่น้ำไว้กับผักขะแยง วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาดูว่าทำยังไงนะคะ ผักขะแยงของยายปานถึงยอดอวบ ยอดใหญ่แบบนี้นะคะ เราไม่ให้เขาขาดน้ำค่ะ ก็คือเราจะให้เขาอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนซุย แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกผสมไปด้วยนะคะ อันก็จะเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะ ว่ากระถางนี้นะคะ ยอดเขาจะอวบใบก็เขียว ใบใหญ่ด้วย
ส่วนกระถางนี้นะคะยายปางก็รดน้ำปกติค่ะยายปางไม่ได้ปลูกในน้ำใบของเขาก็จะเล็กใบไม่เขียวด้วยนะคะ
วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาทำปลูกยังไงนะคะ ให้เขายอดใหญ่ แล้วก็ต้นอวบ เราก็หาวัสดุของเราง่ายๆหรือว่าจะเป็นกะละมัง ที่ไม่เจาะรูนะคะเป็นกะละมัง เล็กใหญ่และเป็นกระถางบัวค่ะเป็นกระถางบัวเก่าที่ยายปานไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาใส่น้ำนะคะหรือจะหาเป็นกะละมังก็ได้นะคะเป็นกระถางบัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะยายปานก็จะใช้กระถางบัวค่ะที่เราหาได้ง่ายๆ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ยายปางก็จะใช้กระถางหาใบเล็กๆก็ได้ค่ะรองก้นกระถางค่ะ พอเราเอา กระถางไอ้ผักขะแยงของเราใส่นะคะ ก็จะใส่ให้เขาได้ประมาณนี้นะคะ จะใช้กระถางบัวค่ะแบบไม่มีรูนะคะยายปางก็จะเทน้ำใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะทำง่ายๆค่ะกระถางนี้เราก็ปลูกผักขะแยงของเราอยู่แล้วเอาแช่ลงไปเลย นะคะ ก็จะ เขาจะไม่ได้ท่วมข้างบนนะคะก็เอาแช่น้ำลงไปแบบนี้ส่วนน้ำนะคะเขาจะระเหยไปเองค่ะเราไม่ต้องไปเจาะรูก็ได้นะคะข้างล่าง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อน ก็เอาวางไว้อย่างนี้นะคะอย่าให้เขา มิดนะคะ ยายปางก็เอาแช่น้ำไว้แบบนี้ สองสามวันแล้วก็มาลดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ ค่ะเพราะว่าเขามีน้ำอยู่ในนี้ ถ้าเกิดเรากลัวยุงนะคะอาทิตย์หนึ่งเรามาเปลี่ยนน้ำออกได้ค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะยายปางก็ใช้เหมือนกันที่เขา ที่ยายปานเอาใส่ที่ใบเขาใหญ่ๆแบบนี้ นะคะยายปางก็ใช้กระถางรองก้นเอาไว้แบบนี้นะคะ เราจะเพิ่มน้ำอีกก็ได้ค่ะ ส่วนกระถางนี้ยายปางก็เติมน้ำประมาณครึ่งกระถางถ้าเกิดน้ำแห้งเราก็ลดได้นะคะน้ำเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ผักขะแยงนะคะเขาชอบน้ำอยู่แล้วค่ะก็จะทำให้ต้นอวบต้นใหญ่ นี่ค่ะทำง่ายๆปลูกไว้ในหน้าร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวรากเขาเน่าเลยค่ะเกิดกลัวมียุงนะคะอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เราก็มาเปลี่ยนน้ำก็ได้นะคะอย่าให้โดนแสงแดดจัดมาก อยู่ในที่ร่มแสงแดดลำไรก็ได้นะคะ เพราะว่า ผักขะแยงเนี่ยค่ะเขาต้องการน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็แตกเป็นพุ่มแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเขากำลังแตก แตกออกมา เขากำลังแตกยอดใหม่ออกมาถ้าเกิดเขาได้น้ำดีๆ อย่าให้เขาขาดน้ำนะคะ ปลูกในหน้าร้อน ขยายพันธุ์ก็ขยายง่ายๆนะคะ ตัดยอดไปแช่น้ำเอาไว้รากเขาก็งอกแล้วค่ะ ส่วนปลูกใหม่ๆนะคะ เราต้องการรดน้ำเขาค่ะยายปางก็จะใส่
นี่ค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขาจะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง เขาจะมีกลูโคสในนี้นะคะ ใส่ไปหนึ่งฝานะคะ กับน้ำหนึ่งขันค่ะ ช่วงแรกยายปางก็จะเติมเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเดียวก่อนค่ะ นี่นะคะ เทลงไปเลยให้เขาสดชื่นได้ทั้งวันเลย เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังเขามีกลูโคสนะคะ มีวิตามิน เติมได้เลยค่ะ นี่นะคะ
เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตใบใหญ่ใบเขียวได้อย่างดีเลยค่ะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ถ้าใครมีแล้วนะคะ ก็เอากระถางนะคะ หากระถางที่ไม่เจาะรูนะคะ เอาใส่น้ำแล้วเราก็หากระถางอะไรรองก็ได้ ขยงของเรานะคะ วางไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าผักขะแยงของเราชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยค่ะ เขาจะได้ต้นอวบ ยอดยอดใหญ่ ยอดอวบ ใบเขียว ใบใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็ลองไป
ไปปลูกในน้ำดูแบบนี้นะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ